Give it to me like.
โอเคครับผมท่านผู้ชมก็อยู่กับก้าวพระดำนะเว็บดี99ครับท่านผู้ชม 100% ยังไงก็สูงไหมนี้ถ้าทันนะผมว่าสูงอัดเลยอะวันนี้ได้ตามงบด้วย อ้าว
2 2
อะไรวะเนี่ย
5
สูง1ต่ำ2มาอยู่ดีๆเริ่มมาเป็นเบิ้ลเลยครับท่านผู้ชมสูงครับ ลูกพี่ลุยหน่อยนี้ มาดูว่าจะมาหรือเปล่า กับช็อตนี้นะครับ มาเปล่านะ อ้าวเห็น6แล้วยิ้มแป้นเลยโอ้โห
1 6 6
เป็นมวยในฟันศอกเลยอะท่านผู้ชม ต่ำสองสูงสองสู้ครับท่านผู้ชมขาดใจเลยครับไม้นี้ ของแท้แน่นอนปะ ภาวนาครับ6เอื้อ
1
อะไรมันวะท่านผู้ชม
5 5
แอบเหนื่อยนะท่านผู้ชมวันนี้นะ แอบเหนื่อยนะครับ โอ้โหหน้าหนึ่งมาแล้ว <sighs> แย่เลยครับท่านผู้ชมทีนี้
4
30,000 30,000 30,000 38,000หรอ ขอสู้อีกทีปะ มาเปล่า ขอแค่สูงเม็ดเดียว3 4 5
2 3 6
ไฮโลคูณ10 50,000แก้เกมยังไงดีครับเนี่ยท่านผู้ชมต่ำเหรอ โอ้ยวันนี้สเปซสปามากครับท่านผู้ชมไฮโล ทุกทีผม3ไม้บวก3ไม้ติดผมได้เลิกแล้ว หวานก็แล้วนะคลิปหวาน คลิปเจาะเลขนะครับคลิปหวานไฮโล ทำหมดแล้ววันนี้ทุกวิถีทางต่ำโอ้โหเล่นต่ำออกสูง
2
เล่นสูงออกไฮโล11
6
30,000ท่านผู้ชมป้าสุดท้ายและท้ายที่สุดครับท่านผู้ชม พอเลยตัวใครตัวมันเลิก ไม่ไหวครับท่านผู้ชมยอมก่อน ขอให้มานะ41ต่ำ โอ้ย41เหอะ โห
สองสี่
42เป็นเบิร์ดเนี่ยท่านผู้ชม สูงไฮโลต่ำแล้วก็ไฮโลสูงแล้วก็ต่ำ เอาไงดีกับมันเนี่ยท่านผู้ชมจะขึ้นสูงอยู่ทีปะ เบิ้ลต่ำขึ้นสูงตลอดนะ ตามน้ำครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเสียแล้ว เราวันนี้4 5 6ทีเฮ้อ มาแล้ว6สูง <laughs> หาเอ้ยอะไรวันนี้อ่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะเสร็จนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ